ลักษณะนิ้วของคุณอาจบ่งบอกถึงแนวทางที่สมดุลระหว่างความสามารถในการสื่อสารและการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม บุคลิกเด่นๆของคุณคือจะมีความยืดหยุ่นระหว่างความแข็งและความอ่อนโยน รวมถึงมีความสมดุลในการแสดงออก คุณไม่ใช่คนที่ขี้อายแต่ก็ไม่ใช่พวกแนวหน้าหรือหัวหน้าในกิจการต่างๆความสมดุลของนิ้วลักษณะนี้ชี้ให้เห็นว่าคุณอาจมีระดับความสามารถในการปรับตัวที่ดีมากๆและสามารถเชื่อมโยงเป็นผู้ประสานงานกับผู้อื่นได้ดีโดยไม่ต้องเสียสละในความเป็นตัวของตัวเองหรือเสียสละความต้องการของตนเอง สามารถสรุปได้ว่าคุณอยู่ในกลุ่มคนที่อาจเก่งกาจในด้านต่างๆอาจเหมาะสมกับบทบาทที่ต้องการการผสมผสานระหว่างการทำงานอิสระและการทำงานเป็นทีมเช่นการจัดการโครงการหรือการให้คำปรึกษา จากลักษณะสัดส่วนของนิ้วสามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่ชอบวางแผนในการดำเนินชีวิตลักษณะบุคลิกของคุณจะเป็นคนนิ่งๆและเป็นคนที่มีหลักการมีเหตุผลมากมายคุณจะเป็นนักคิดนักวางแผนก่อนที่จะลงมือทำอะไร คุณจะมีวิธีการที่เฉพาะเจาะจงหรือมีเทคนิคใหม่ๆเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายได้อย่างน่าประหลาดใจ นอกจากนั้นแล้วคุณเป็นนักจัดกิจกรรมที่ดีมีการทำกิจการใดๆคุณมากจะเข้าร่วมเสมอๆคุณจะเป็นคนที่สงบและใจเย็น เป็นคนที่มีเหตุผลและนำมาใช้ในการตัดสินอย่างมากไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะไม่ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ด้วยเหตุที่คุณมักจะคิดแผนการไว้สำหรับเหตุการณ์ข้างหน้าอยู่เสมอ ดังนั้นคุณจึงสามารถทำสิ่งใดๆได้สำเร็จทันเวลาและทันต่อเหตุการณ์รวมทั้งสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้แบบมีขั้นตอนจนสำเร็จด้านความรักด้วยบุคลิกของคุณอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้บ้าง เนื่องจากคุณเป็นที่คนชอบคิดหรือชอบวางแผนจนบางครั้งจัดอยู่ในประเภทคิดเผื่อมากจนเกินไป ซึ่งอาจทำให้ความสัมพันธ์ในความรักเป็นไปอย่างเชื่องช้าอึดอัดการมีกรอบระเบียบเยอะแยะเกินไป อาจมีส่วนทำอารมณ์ความรักที่เป็นไปอย่างจืดชืดในบางครั้งสุดท้ายจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนในที่สุดหรือเนื่องจากคุณมีบุคลิกที่ไม่ชอบเอาอกเอาใจผู้อื่น ในบางครั้งคนรักของคุณอาจมีความต้องการที่จะให้คุณพาไปท่องเที่ยวหรือไปดูหนังฟังเพลงด้วยกันบ่อยๆซึ่งคุณควรต้องตามใจในคนรักบ้างอาชีพที่เหมาะสมกับลักษณะบุคลิกของคุณคืออาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ความทะเยอทะยานและการแสดงออก เช่น ศิลปะบันเทิง ดารานักแสดงนักร้อง หรือการเป็นนักเขียนสาขาที่ต้องการความเป็นผู้นำและความกล้าแสดงออกอย่างชัดเจน เช่น ธุรกิจหรือการเมือง นอกจากนี้ คุณอาจมีความสามารถตามธรรมชาติในการสื่อสารความคิดอย่างมีประสิทธิภาพและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น สาขาวิชาชีพเช่น การขายการตลาดการประชาสัมพันธ์หรือการสอนการทูตนักบวชพิธีกร แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือ การตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากล และการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้ วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง